หลังจากตัว เกมจำหน่ายในปี
Hello, Alex. My name's Zoe. I think we can help each other.
2014 ก็มีผู้เล่นมากมายติดใจในเกม นี้
Sometimes you end up on the wrong side of the law,
และ ปีนี้ได้มีการแจกฟรี อีกครั้ง
even when you're in the right.
ทำให้มีผู้เล่นใหม่หลั่งไหลเข้ามา
I'm FBI,
แม้ว่าคนที่ซื้อเกมนี้ในช่วงแรกอาจจะรู้สึกไม่พอใจนัก
deep undercover in the street racing scene.
ที่ Ubisoft ออกมาแจก เกมนี้ฟรี
My handlers are corrupt.
แต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นหลักที่ผมจะมาพูดในวันนี้
And as a New York graduate,
เนื่องจากมีผู้เล่นใหม่ มากขึ้น
I better step up my game
ผมจึงทำ Tip and Trick สำหรับผู้
and bring in an older police driver.
เล่นใหม่ หรือผู้เล่นเก่าที่ยังไม่รู้รายละเอียดต่างๆ และพาคุณ ผู้ชมเข้าสู่การเป็น
Together, we'll tear this organization apart and take back the USA.
ระดับ Pro Player สามารถมีรถอะไรก็ได้ ตามใจของคุณ
From coast to coast,
พร้อมของแต่งที่คุณซื้อ ได้แบบไม่ต้องคิดกันเลยทีเดียว
every tear at our disposal.
ใน The Crew Calling All Unit ก่อนหน้านี้ Calling All Unit ยังไม่ถือกำเนิดขึ้น The Crew ยังคงมีชื่อตามหลังว่า Wild Run ที่ให้ผู้เล่นได้เข้าสู่โหมดพิเศษต่างๆ หรือมีรถที่ผู้เล่นซื้อตัวธรรมดาไม่มี แต่วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมก้าวสู่ระดับ Pro Player ด้วยแนวทางที่ผมรวบรวมมา จะมีขั้นตอนใดบ้างนั้นไปดูกันเลย ขั้นที่ 1 การเก็บเลเวล เป็นแนวทางของเกมที่มีเลเวลเป็นปัจจัยหลักอยู่แล้ว โดยที่การเก็บเลเวลนั้น ผู้เล่นก็จะต้องไปไล่เก็บเนื้อเรื่องให้ครบก่อน ก็จะได้เลเวลมาใช้พอสมควร แต่ระหว่างนั้นผู้เล่นก็จะต้องไปเล่น mission เสริมด้วย เพื่อเก็บเลเวลเพิ่ม เพราะว่าเนื้อเรื่องช่วงหลังนั้น มักจะใช้เลเวลที่สูง บวกกับคลาสรถที่เปลี่ยนไปด้วย ขั้นที่ 2 การเก็บเงิน เมื่อเก็บเลเวลได้ระดับหนึ่งแล้ว ผู้เล่นก็จะสามารถเข้าสู่โหมด PVP ได้ นั่นทำให้การเก็บเงินของผู้เล่นเร็วขึ้น เนื่องจากใช้เวลาน้อยแต่ได้เงินเยอะพอสมควรที่จะไปซื้อรถคันใหม่ได้ ขั้นที่ 3 เลือกรถที่ตัวเองชอบ แม้ว่าข้อนี้จะไม่ได้สำคัญอะไรนัก แต่คุณควรคิดให้ดีก่อนจะซื้อ เพราะว่าคุณจะต้องใช้มันเพื่อเก็บเลเวลและเงินมาอัพ perk ซึ่งจะกล่าวในข้อต่อไป ขั้นที่ 4 การอัพ perk การอัพ perk ก็เหมือนการเพิ่มความสามารถให้กับผู้เล่น โดยที่ใน perk แต่ละตัวนั้น จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นซื้อรถในราคาที่ถูกขึ้น เพิ่มแรงม้าของรถ การบอกลาย racing รวมถึงเงินที่จะได้จากการเล่นปกติเยอะขึ้นด้วย ขั้นที่ 5 การเปิด map การเปิด map นั้นจะทำให้ผู้เล่นไปในที่ที่ต้องการได้เร็วขึ้น โดยเกมได้ออกแบบให้ผู้เล่นนั้นสำรวจพื้นที่เป็นหลัก และจะสามารถ fast travel ไปตรงที่ผู้เล่นเคยผ่านมาแล้วได้เลย โดยอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยในการวิ่งให้ทั่วทั้ง map แต่มันก็มีอีกวิธีหนึ่งเหมือนกันที่สามารถย่นเวลาได้ นั่นก็คือการใช้ fast travel ให้เป็นประโยชน์ อธิบายให้เข้าใจง่ายๆ ดังนี้ ขั้นแรกวิ่งไปจุดที่ยังไม่เปิดสักจุดหนึ่ง แล้วเปิด map ขึ้นมา จะพบกับ Dark Zone หรือโซนที่เรายังไม่สามารถ fast travel ไปได้เหลืออยู่ ขั้นต่อมา จุดที่ผู้เล่นวิ่งเข้าไป แล้วจะนับเป็น 1 ช่อง และถ้าผู้เล่นวิ่งไปเจอ 3 ช่องพร้อมกัน ตรงนั้นก็จะกลายเป็นพื้นที่เปิดทันทีปลอวิธี fast travel เหมาะกับรถที่ไม่สามารถเข้าไปถึงพื้นที่นั้นได้ ขั้นที่ 6 จุดต่างๆใน map ใน map ของเกมนั้นจะมีรถซ่อนอยู่ ซึ่งเป็นซากรถเก่า มีให้เก็บประมาณ 2 คัน 5 คลาส โดยการที่จะเก็บ 1 คันได้นั้น จะต้องวิ่งไปเก็บใน map ให้ครบ 20 จุด นั่นแปลว่า 2 คัน ผู้เล่นต้องเก็บให้ได้ 100 จุด และมันยังมีจานรับดาวเทียม ที่ให้ผู้เล่นเปิดพื้นที่ใน map ให้เห็นแลนด์มาร์กต่างๆด้วย ซึ่งเมื่อคุณสำรวจแลนด์มาร์กแล้ว ก็จะได้เงินอีกตั้ง 2,000 ต่อที่ ตามแบบฉบับเกมของ Ubisoft ที่ให้ผู้เล่นไล่เปิด map เอง ขั้นที่ 7 แนะนำด่านปั๊มเงิน ด่านปั๊มเงินนั้นมีไม่เยอะมากที่ใช้เวลาน้อยแล้วได้ตังค์เยอะ แล้วยิ่งถ้าอัพ perk มาเต็ม เวลาที่ใช้ในการเก็บจะยิ่งคุ้มค่ามากขึ้น โดยมีด่านต่อไปนี้ซึ่งเป็น faction PVP ด่านแรก Living LA ผลตอบแทน 33,000 ถ้าอัพ perk มาเต็มบวกอีก 8,250 ใช้เวลาประมาณ 10 นาที ด่านที่ 2 Highway Shield ผลตอบแทน 176,000 ถ้าอัพ perk มาเต็ม บวกอีก 44,000 ใช้เวลาโดยประมาณ 1 ชั่วโมง และทั้งสองด่านนั้นอยู่ที่เมืองลอสแอนเจลิส และพิเศษสำหรับผู้มี Calling All Unit ก็มีด่านปั๊มเงินของตำรวจมาให้เช่นกัน ชื่อด่านก็คือ Early Checkout ถ้ารถแรงมากๆ และอัพ perk มาเต็มแล้ว จะใช้เวลาประมาณ 30 วิต่อรอบ ก็ได้เงินเป็นหมื่นมาใช้ง่ายๆ อย่างแน่นอน ขั้นที่ 8 วิธีการเก็บอะไหล่ หาด่าน skill ที่ถนัดทำให้ได้ระดับแพลทินัมก็จะได้อะไหล่แรงๆมาใช้ หลักๆมีอยู่หนึ่งที่สำหรับสาย Dirt และ Raid คือ Escape Skill 47 อยู่เมืองซานฟรานซิสโก แถวแถวโบเดกาเบย์ และอีกที่สำหรับสายอื่นคือ Speed Skill 83 อยู่ที่ทะเลทรายลาสเวกัส สำหรับสาย monster จะมีอีกที่หนึ่งคือ Scramble Skill 69 อยู่ที่ใกล้ๆเมืองซีแอตเทิลด้านบนของ map แถวแถว Northern Cascades ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Tip and Trick นี้ ผมหวังว่ามันจะมีประโยชน์กับผู้เล่นใหม่ หรือผู้เล่นเก่าที่ยังไม่รู้รายละเอียดมากนัก และเปลี่ยนให้ผู้เล่นที่ได้ดูคลิปนี้เป็น pro player เกมนี้มากขึ้น หากชอบใจโปรดกดไลค์แชร์หรือ Subscribe ไว้ด้วยนะครับ หากมีข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์ถามได้เลย หากผมตอบได้ก็จะตอบให้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ